ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกม อาร์ โอ วี กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
กราบสวัสดีนะครับชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งหน้าแกลเลอรี่ในประจำสัปดาห์ที่สองได้เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้ามีตัวไหนน่าแลกคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแลกได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บ สี่พัน นะเอออันนี้มุมมองสำหรับคนที่อยากจะเก็บ หรือว่าอยากจะแลกตัว ร้อยสิบเอ็ด ยังไงให้ได้เยอะ โดยไม่จำเป็นว่าเราต้องการนักเตะกัปตันอย่างเดียวนะครับ แล้วแต่มุมมองคนนะเอออันนี้ก็เป็นประจำสัปดาห์ที่สองนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าของอิเนสตานะครับ เหมือนเดิมกับหน้าเมนหลักของท็อตติเลยนะครับ มันก็จะบอกว่าให้แอสซิสต์ห้าสิบ ลูกนะครับ ก็จะได้ไอ้แต้มหรือว่าโทเค็นกัปตันเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยสามารถที่จะแลกปลอกแขนได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกตัวใดตัวหนึ่ง อย่างที่ผมบอกก็คือมีเชลนี่ อิเนสตา แล้วก็ท็อตติเลือกมาคนเดียวนะครับ ประมาณนี้เลยนะ เงื่อนไขมันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรเยอะเลย เหมือนเหมือนกันเลยเนี่ย มันก็จะโชว์ตรงคำว่าอิเนสตาตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็อย่าลืมมาทำ quest กันด้วยนะผู้ชมในหน้าของอิเนสตาเงื่อนไขก็ไม่ได้ต่างอะไรเยอะจากท็อตติหรอก เออ อ่ะ เรามาดูทางด้านแกลเลอรี่ดีกว่านะครับ ในประจำสัปดาห์ที่สองนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละมันก็ได้เอานักเตะเข้ามา นี่หน้าโชว์นี้เลย คุณผู้ชมก็ต้องรอสัปดาห์ที่สาม สี่ เผื่อมีตัวดีๆ น่าแลก น่าใช้งาน แล้วก็เก่งนะครับ เออ ไม่จำเป็นต้องแลกเหล่ากัปตันก็ได้นะครับ ผมต้องขออภัยคลิปที่แล้วนะที่ผมพูดผิดนะ ว่าเออพวกตัวอื่นจะเข้าในหน้านี้สรุปคือมันไม่เข้านะ ผมก็คิดว่ามาเออมันจะน่าจะทำมาเพิ่มเผื่อตัวเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันยังดูน้อยไปหน่อย อยากให้มันเพิ่มแบบตัวสำรองเพิ่มขึ้นมาหน่อย เหมือนในกิจเก่าๆ เหมือนพวก ที โอ ที เอส อะไรพวกเนี้ย เออ ที่มันจะเพิ่มตัวสำรองหรือว่าทีมสำรองขึ้นมาประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่เพิ่ม ผมต้องกราบขออภัยนะครับ คลิปที่แล้วด้วย ผมพูดผิดตรงนี้ตรงเดียวแหละ เออ ก็เลยชี้แจงในคลิปนี้เลยนะครับ อ่ะ สัปดาห์ที่สองนะครับ ประตูนะครับ ก็จะเป็นส่วนของโอลิเวอร์คาร์นนะครับ ไอตัวเนี้ยผมมองว่าอย่าไปหาแลกเลย ด้วยความที่มันส่วนสูง ร้อยแปดสิบแปด นะครับ เออ stat มันก็ดูเวอร์แหละ เอาจริงๆนะ แล้วก็การส่งบอลหรือว่าออกบอลทางด้านเท้าซ้ายเนี่ยแย่มากๆเลยนะ เพราะว่าเท้าซ้ายให้มาแค่สอง แล้วก็พลังแฝงไม่ได้มีอะไรโดดเด่น เช่นขว้างลูกไกล หรือว่าตัวต่อตัวชกบอลดีอะไรประมาณนี้ไม่มีมาให้เลยนะครับ มีแค่แบบว่า stat ดูเวอร์ๆนะ แต่เล่นจริงๆก็อาจจะเหนียวสำหรับใครบางคนที่ชื่นชอบ แต่ส่วนตัวผมผมมองว่า ใครจะแลกหรือไม่แลกก็ได้ ผมให้ในระดับกลางๆแล้วกันนะ ความคิดผม ส่วนต่อมาเป็นทางด้านส่วนของมาตินโอเดกาดนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังยกว่าน่าเล่นด้วยความที่ skill มัน ห้า ดาว สามารถเล่นอิลาติโก้ได้ชิวๆด้วยความที่พลังงานมัน สี่จุดห้า ไง การส่งบอลเนี่ยถือว่าโหล้ำไปไกลอยู่นะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ส่วนการเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ พลังแฝงค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะสำหรับโอดิกาจะมีเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อย โอดิกาเหมาะทางด้านส่วนของ manager นะครับ สาย head to head ก็ได้ หรือว่าจะเป็น วี เอส เอ สายที่แบบว่า เน้นจบสกอร์นะครับ จังหวะลูกไกลๆส่องสอดไปยิงอะไรแบบนี้ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะน่าแลก แล้วก็ใช้แต้มน้อยมากๆเลยนะ หกร้อยห้าสิบ แต้ม คนต่อมาเป็นเซนเตอร์แบ็กสำหรับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ใช้ แปดร้อย แต้ม ผมก็มองว่าแม็กควายมันก็น่าเล่นนะ ทรงคล้ายๆสไตล์ฟันไดเลย ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับ เออด้วยความที่แม็กควายเนี่ยค่อนข้างแข็งน้ำหนักหนากว่าฟันไดนะ ตรงสภาพร่างกายเนี่ยถือว่าค้ำได้ดีมากๆนะครับ แต่ work rate มันติดสูงๆไปหน่อย มันอาจจะขึ้นสุดไปหน่อยนะ ในบางจังหวะมันลงอาจจะมาช่วยเกมรับเราไม่ทัน ก็พยายามคุมมันดีๆแล้วกันนะ กลัวแม็กควายมันจะหลุดเหมือนในชีวิตจริงเลยนะ เออ ผมมองว่าหน้าแรกหน้าแรก ส่วนต่อมาเป็นโบเว่นนะครับ เหมือนจะหน้าแรกนะ ด้วยความที่พลังงานกับดาว แต่ติดตรงที่ว่าเท้าขวาเนี่ยมันไม่ค่อย โอ้โห ถ้าหลุดมาติดเท้าขวาเวลายิงนี่คือจบเลยนะคุณผู้ชม ถือว่าแย่มากเลยนะ อันนี้ผมส่วนตัวผมยังคิดว่าไม่ค่อยจะน่าแลกเท่าไหร่สำหรับโบเว่นนะครับ เฉยๆนะ คนต่อมาเป็นส่วนของซาคาเรียนะครับ เป็น ซี ดี เอ็ม กลางรับ ตัวนี้ผมก็ยังมองว่า เออเฉยๆนะ ด้วยความที่พลังงานน้อยไปหน่อย หมดไว พลังแฝงไม่ได้โดดเด่นนะครับ อะไรเลย ผมก็มองว่าเฉยๆ คนต่อมาตัวนี้ ซี เอ็ม นะครับ ผมมองว่าไม่ค่อยน่าแลกอยู่แล้ว ทั้งเท้า ดาวพลังงานแรงต่างโหแย่ไปหมดสำหรับเซนเตอร์งบน้อยสำหรับส่วนของโอบานนะครับ โอบานตัวนี้ผมมองว่าน่าแลกนะสำหรับสายฟรีที่กำลังหาเซนเตอร์อย่างเงี้ย เออตัวนี้จะเป็นสายแบบว่าเข้าปะทะ เน้นดักบอลอะไรประมาณนี้ แล้วก็โหม่งดีด้วยนะครับ เพราะว่ามีพลังแฝงอย่างโหม่งลูกส่งพลัง แล้วก็ work rate เป็นต่ำสูงนะครับ ตัวนี้จะปักหลักทางด้านเกมรับมากเลยนะเออผมมองว่าสายฟรีแลกได้นะครับเซนเตอร์ตัวนี้ ตัวมาเป็นแบ็คขวาตัวนี้เลยนะครับ ผมมองว่าเฉยๆนะ เหมือนจะดีทุกอย่างนะ เกมรับกับสภาพร่างกายถือว่าแน่นนะ แต่ด้วยความที่มันช้าไปหน่อยนะ มีค่าพลังความเร็วไงเวลาที่แบบจังหวะหลุดหรือว่าเราเล่น manager อย่างเงี้ยมันจะได้ตามบอลหรือว่าวิ่งไปสกัดบอลค่อนข้างที่จะไวแล้วก็ทันนะครับ ผมยังมองว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่ครับตัวนี้นะ คนต่อมาประตูนะครับ ผมก็เพิ่งเติมแพ็คไปแล้วก็ลองเปิดเล่นๆนะ ผมก็คิดว่าผมจะได้คานแม่งเอ้ยเป็นตัวนี้เฉยเลย โอลิเวอร์เหมือนกันเลยนะเออ ตัวนี้ผมก็จะมองว่าเฉยๆไม่ค่อยน่าแลกอะไรผู้รักษาประตูคนเนี้ย ด้วยความที่ส่วนสูงอะไรต่างๆไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยพลังแฝงก็ไม่ได้มีดีอะไรสักอย่างนะตัวนี้ผมมองว่าเป็นอะไรชั้นดีนะ เออ คนต่อมาเป็นส่วนของเปลเล็กซ์กินี่นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังมองว่าไม่ค่อยจะน่าเล่นกับน่าแลกเท่าไหร่นะครับ เออ skill มันสามดาวเองแต่พลังงานผมมองว่าใช้ได้นะ แล้วก็พลังแฝงอะไรต่างๆมันถือว่าให้มาดีอยู่นะทั้งยิงปั่นโค้งยิงไกล playmaker สาย manager อย่างเงี้ยถ้าจะเอาไปเล่นนะสำหรับสาย manager ผมเชียร์แต่ถ้าจะเอาไปเล่น Head to Head วี เอส เอ ผมไม่แนะนำนะเอออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับตัวนี้เลย ต่อมานะเป็นส่วนของโจชัวคิมมิชนะครับตัวนี้ผมก็ยังยกว่าน่าแลกตรงที่ว่าใช้แต้มค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับ คิมมิชถ้าเล่นจริงๆอ่ะ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะ สไตล์เหมือนกับว่าคล้ายๆมาเทอุสเลยนะแต่ว่าตัวนี้ รูปร่างสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่ามาเทอุสนะครับ เออสายดักสายจิ้มน่ารำคาญเกะกะอะไรอย่างเงี้ย คือมันติดบล็อกหมดอะสำหรับคิมมิชนะ ผมไปลองใน Manager มาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะตัวเนี้ย Manager ทั้งสูงไกลดียิงก็ดีนะครับเป็นสาย playmaker หรือว่าสายเลี้ยงเพื่อนก็ทำได้นะครับ work rate ก็จะเป็นสูงๆหน่อยนะ เป็น ซี ดี เอ็ม ที่ เล่นกลางรับแบบธรรมชาตินะตัวนี้ เอออาจจะไม่ได้โดดเด่นเกมรับ เอามาเน้นรับอะไรเหมือนตัวอื่นนะตัวนี้จะเป็นสายเกมรับที่ค่อนข้างที่จะ ไปทางรุกซะมากกว่านะสำหรับโจชัวคิมิชห้าร้อยแต้มผมมองว่าแลกได้นะ และคนสุดท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกแหละในสัปดาห์นี้ที่ผมยังยกว่าน่าแลกที่สุดในตำนานก็คือส่วนของแกเล็กเบลนะครับ มาตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับตัวนี้สามารถที่จะเล่น เอส ที อาร์ เอ็ม ได้นะครับรวมๆแล้ว สองตำแหน่งเลยนะที่มันยืนได้นอกจาก อาร์ ดับเบิลยู พลังงานยัง สี่จุดห้า เหมือนเดิมทุกอย่าง skill สี่ดาวนะครับเรื่องของเท้าก็ยังเหมือนเดิมส่วนฝีเท้าเนี่ยโอ้โหทำมาค่อนข้างที่จะเร็วเวอร์เลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดโอ้โห โดยรวมค่าพลังเนี่ยวิ่งไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าได้เลยมั้งคุณผู้ชม การยิงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะโหถือว่ายิงคมนะ การส่งหนึ่งร้อยสิบสามการเลี้ยงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าสภาพร่างกายหนึ่งร้อยเจ็ดมีความแข็งนะตัวนี้ ผมมองว่าเบลอ่ะน่าแลกนะ พลังแฝงก็ ดีด้วยมีเหนือชั้นยิงไกลฟรีคิก ปั่นดีนะครับ แกเล็กเบลนะครับเหมาะทั้งสามโหมดเลยไม่ว่าจะเอามาเล่น เอช ทู เอส วี เอส เอ แล้วก็ Manager ผมมองว่าเล่นได้ รูปแบบหลายสไตล์นะครับ ผมมองว่าในสัปดาห์นี้ผมยกให้ ส่วนของกาเร็ธเบลหน้าแรกที่สุดแล้วนะ ในหน้าของสัปดาห์ที่สองนะครับ ผมมองว่า หนึ่งพันห้าร้อย แต้มอาจจะไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นเหมือนพวกตัว สี่พัน แต้มอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่าเบลใช้ได้เลยหน้าแรกสุดแล้วนะครับเออ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นในประจำสัปดาห์ที่สามถึงสี่ใครอยากให้ผมทำคลิป แนะนำนักเตะหน้าแรกในทุกๆประจำสัปดาห์อย่างเงี้ยก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วย หากชื่นชอบคลิปนี้ไม่มากไม่น้อยเพียงใดนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ผม คนละหนึ่งไลค์กดติดตามสำหรับผู้เล่นเข้ามารับชมผมเป็นช่องใหม่ ผมฝากช่องด้วยนะ ฝากกดไลค์แค่หนึ่งไลค์แค่นั้นก็ เพียงพอ ให้ผมมีกำลังใจในคำในการทำคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมต่อไป ต้องกราบขออภัยนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดด้วยนะคุณผู้ชม อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ผมต้องกราบลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Jack it up.